ค่ะ ทุกท่านมาพร้อมนะคะขอเรียนเชิญนะคะในโอกาสนี้ดิฉันก็ใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลยภูมิพันธ์ขอกราบเรียนเชิญกล่าวต้อนรับแขกของเรานะคะคณาจารย์จากทั้ง สิบสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ก็ขอ สวัสดีตอนเช้านะครับแล้วก็ขอต้อนรับท่านคณาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง สิบสอง แห่ง ทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งที่ สี่สิบห้า ของคณาจารย์และบุคลากรในวันนี้นั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเรามีความภาคภูมิใจครับที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มารู้จัก กับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดบ้าง เพราะว่าเรายังไม่เคยเป็นเจ้าภาพ ในการจัดกิจกรรมอะไรเท่าไหร่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าภาพในส่วนที่จะต้องมารวมกันเยอะๆทั้ง สิบสอง แห่งเนี่ยยังไม่เคยมีครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าพวกเราเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เกิดขึ้นใหม่ สี่แห่งอย่างที่ ที่ได้เรียนให้ทราบนะครับจริงๆก็ห้าแห่ง นครพนมได้ปลีกตัวไป ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยเป็นเจ้าภาพแข่งขันกีฬาแต่เป็นการแข่งขันกีฬาในห้าแห่งใหม่ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ ในสี่ สี่ห้าแห่งใหม่ในขณะนั้นก็เป็นขนาดเล็ก ก็เป็นเจ้าภาพกันไม่ไม่ยุ่งยุ่งยากวุ่นวายมากนักแต่ว่าเมื่อเป็นเจ้าภาพทั้ง สิบสอง แห่งเนี่ย ก็เรียนตาม ที่พวกเรามีความรู้สึกนะครับว่า ทุกมหาวิทยาลัยราชภัฏเรามีศักดิ์ศรี แล้วทุกมหาวิทยาลัยราชภัฏของเรา มีเกียรติแล้วก็ทุกมหาวิทยาลัยของพวกเรานั้น เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดที่พวกเราตั้งอยู่และจังหวัดใกล้เคียงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัย ที่ได้รับพระราชทานนามมาจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับทุกท่านก็คงทราบดีว่า ความหมายของชื่อเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่ผมเพิ่งออกรายการวิทยุแล้วเขาก็ถามคำว่าราชภัฏ คืออะไรมาอย่างไงถึงเป็นราชภัฏก็ได้โอกาสได้อธิบายให้ประชาชนที่ฟังวิทยุได้เข้าใจเพราะหลายท่านก็จะไม่เข้าใจว่าคำว่าราชภัฏเนี่ยคืออะไร รู้และทราบว่า เพียงแต่บอกว่าเป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน แต่จริงๆแล้วความเป็นมาคืออะไรยังไงนะครับเพราะนั้นพวกเรามีความภูมิใจในเรื่องของ ชื่อของคำว่าราชภัฏมาโดยตลอดแล้วก็อยากจะกราบเรียนว่าการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครั้งที่ สี่สิบห้า นี้อาจจะมี หลายๆส่วนที่ยังไม่มีความสมบูรณ์มากนัก นะครับเราก็พยายามที่จะให้เกิดความสมบูรณ์ในทุกเรื่อง แต่ในบางเรื่องเราไม่สามารถที่จะกำกับควบคุมดูแลให้มันเป็นไปตามตามช่วงระยะเวลาได้ แต่เราก็วางแผนกันมานานอย่างที่ทราบนะฮะ ในเรื่องของสถานที่ จะจะสังเกตได้ว่าสถานที่บางอย่างบางที่บางจุดเนี่ย ก็ยังเป็นส่วนที่ เอาง่ายๆว่า อาจจะฉาบปูนยังไม่เสร็จด้วยซ้ำไป ทาสียังไม่เสร็จด้วยซ้ำไปแต่เราก็จะพยายามที่สุดให้เกิดความสวยงามนะครับอาคารหลังนี้เป็นอาคาร ทรงกลม ซึ่ง อาคารชุดนี้จะเหมือนกับที่ศรีสะเกษ นะครับเราทำแบบมาร่วมกัน สมัยที่ ไปต่างประเทศทุกทุกประเทศกับท่านอธิการกนกศรีสะเกษนั้นเนี่ย ผมจะจับมือสองคนเนี่ยนะวิ่งไปดู โรงยิมวิ่งไปดูหอประชุมวิ่งไปดูในส่วน Student Union แม้กระทั่งตอนตอนที่ผมไป King College ผมก็ไปดูที่ Student Union ของ King College มาเหมือนกันซึ่งน่าสนใจนะแต่ว่า มันก็อาจจะไม่เหมาะกับกับลูกศิษย์เราเหมือนกันเพราะว่าบางห้องเนี่ยมันจะเป็นเทคที่เปิดเทคในกลางวันเลยนะฮะแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ขายแต่เด็กก็จะไปกินกาแฟกินน้ำอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการเปิดเปิดโอกาสให้เด็กนะครับหรือมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนเนี่ย ทุกวันพุธ เทคในรอบเมืองเขาจะเปิดให้สำหรับเป็นวันของนักศึกษาโดยตรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแนวคิดส่วนหนึ่งพยายามเอามาปรับตรงนี้แต่ยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะพยายามทำให้เกิดมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเรามีอาคารใหม่ที่กำลังก่อสร้าง พยายามให้แล้วเสร็จจริงๆสร้างมาพร้อมๆกับศรีสะเกษแต่ศรีสะเกษเสร็จไปตั้งแต่ปีที่แล้วของเราเนื่องจากว่าผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย เขาเปลี่ยนมือนะครับโดยมติครม.อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เลยทำให้ล่าช้าไปบ้างแต่ยังไงก็ตามเราก็พยายามให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับทีนี้ในเรื่องของการที่ท่านมาที่นี่ในวันสองวันเนี่ยอยากจะให้ท่านได้ เดินดูสถานที่ทั่วๆไปนะครับก็เป็นแนวคิดถ้าท่านดูแล้วเห็นแล้ว มีส่วนไหนที่คิดว่าน่าจะต้องมีการปรับ มีส่วนไหนที่คิดว่าถ้าทำอย่างนี้น่าจะดีอย่างนี้น่าจะดีขึ้นก็ขอได้ช่วยพวกเราด้วย พวกเรายินดีนะครับเพราะเราถือว่าเราคือพี่น้องชาวราชภัฏเราแนะนำกันได้เราพูดคุยได้อะไรที่คิดว่าดีก็ดีอะไรที่คิดว่าไม่ดีควรปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงนะครับมันไม่มีที่สิ้นสุดในการทำงานเพราะฉะนั้นในช่วงสองวันเท่านั้นเองที่ท่านจะอยู่ที่นี่ก็อยากจะฝากว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดโดยคณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่และนักศึกษา ก็ยินดีต้อนรับและก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าของบ้านที่ดีให้กับพวกเราชาวราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่านนะครับท่านอย่าอย่าได้เกรงใจถ้าอาหารไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยไปเลยนะเราจะคราวหน้าเราจะได้เปลี่ยน ก็อีกสิบสองปีข้างหน้ามาเป็นเจ้าภาพอีกที นะครับต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านคณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่านที่ท่านได้ให้เกียรติกับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและก็หวังว่าการแข่งขันกีฬาในวันนี้และพรุ่งนี้จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้กับพวกเราทุกคน สานสามัคคีให้ได้ในโดยการใช้กีฬา นะครับเป็นสื่อกลางในการ สร้างความสัมพันธ์และ สร้างความสามัคคีผมผมเรียนให้ท่านทราบเพิ่มเติมนิดนึงว่าการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เรียกว่ามันปลาเกมส์ซึ่งผมได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ ธนพลตีรชาติกับท่านอาจารย์ อาจารย์เอกนะฮะจากราชภัฏบุรีรัมย์เป็นผู้ แต่งเพลง ราชภัฏสิบสองแห่ง ให้นะครับ คนแต่งแต่งตอนที่อยู่เยอรมัน แล้วก็ส่งมา arrange ที่บุรีรัมย์เพิ่งเสร็จเมื่อสามวันนี้ครับก็ก็เป็นเพลงใหม่ๆเพราะผมมองว่า กีฬาระดับโลกระดับทั้งหลายเขาเนี่ยเขามีเพลงเช่น We Are the World อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็พยายามให้เกิดแต่ว่าก็ถึงถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยยังไม่ได้ส่งไปให้ท่านที่มหาวิทยาลัยของท่านแต่ว่าเราจะก๊อปปี้แล้วก็ส่งให้ท่านกลับไปเพื่อการแข่งขันกีฬาพวกเราชาวราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือในโอกาสต่อไปอาจจะใช้ได้โดยความหมายดีมากนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอต้อนรับและขอบคุณที่มาเยี่ยมพวกเราครับขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีไว้ณโอกาสนี้